สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนง่ายภาษาอังกฤษ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นค่ะคำศัพท์เกี่ยวกับฤดูกาลภาษาอังกฤษก็คือคำว่า season season summer summer ฤดูร้อน rainy rainy ฤดูฝน winter winter ฤดูหนาว spring spring ฤดูใบไม้ผลิก็คือช่วงที่ดอกบานนะคะ เหมือนแบบช่วงซากุระบานอะไรพวกนี้ค่ะ ฤดูใบไม้ผลินะคะ spring ต่อมา autumn autumn หรือใช้คำศัพท์อีกคำหนึ่งคำว่า fall fall แปลว่า ฤดูใบไม้ร่วง ต่อมา dry season dry season ก็คือ ฤดูแล้งค่ะ dry แปลว่าแห้งเนาะ dry season ฤดูแล้งค่ะ จะเลือกมาเฉพาะที่ประเทศไทยมีนะคะ อย่างร้อนฝนหนาวนี่เรามีเนาะ สปริงก็มีเป็นบางพื้นที่ เช่นพวกบนดอย มีพวกช่วงดอกนางพญาเสือโคร่งบานอะไรพวกนี้ค่ะ ส่วน dry season ฤดูแล้งเราก็มีนะคะ